ครับเดี๋ยวยี่ถือเอา
ครับมาดูคู่แรกนะครับวันนี้ เฟรนลี่กับ Friday Night FC นะฮะ
ให้เขาเดินมาหาเลยให้เขาเดินมาหาแล้วเราเปิดพื้นที่
วันนี้น้องกวินจะกวินหรือเปล่านะวันนี้ฮะ ครับวันนี้ฮะสวัสดีครับพี่เอก หมูปิ้งฮะ <laughs> แหม
ขาดปืนโหดขาดปืนเลย
ท่านใดอยากกินหมูปิ้งฮะเชิญที่หน้ากศนได้นะครับ
แล้วฝนตก เล่นเก่งนี่แหละพี่
ร้านตรงหน้าโรงสีนะฮะ
เหลือเล่นกลาง
ไม้ละ5 บาทนะฮะ คิดว่าไม้3 บาทนั้นไม่ใช่ฮะไม้5 บาท <laughs> อร่อยครับอร่อยอร่อย
ประตูเด็ก
เอาครับเป็นน้องของเฟรลี่ฮะได้ลุ้นกันก่อนลูกนี้ยิง ลูกนี้พี่เอกยังไงจิ้มมาไม่มีขายครับไปลูกทุ่งวัดทางฝั่งไฟไนฮะ บอลอยู่ที่ทางฝั่งดาบเบนนะ ลูกนี้ ให้มาก่อนครับอยู่ที่ตำรวจโดมให้มาที่คูด้าคูด้าคืนมาก่อนให้ตำรวจโดมตำรวจโดมเลี้ยงมาจ่ายมาฝั่งขวาที่ดาบเบนดาบเบน ให้มาก่อนครับอยู่ที่เจ้าโดมให้มาฝั่งขวาเจ้าเดีย ลูกนี้ยิงโอ้โหแม่ ยังอยู่ฮะ เป็นทางฝั่งเฟลลี่ฮะบล็อกไว้ได้ครับเป็นลูกเตะมุมครับ ลูกนี้ให้มาสั้นอยู่ที่ดาบเบน ลูกนี้ก็โอ้โหแม่ ลูกนี้สะดุ้งนะฮะใจเย็นนะใจเย็น ลูกนี้โมมา ยิงลูกนี้ยังติด ลูกนี้เลี้ยงมาก่อนนะยังได้อยู่ลูกนี้โอ้โห ยังเข้าทาง ลูกนี้ฟาวครับแม่ เอาครับเป็นลูกฟรีคิกครับ ทางฝั่งไฟได้ฮะ อยู่กับครูน้องครับ ลูกนี้ยิง ลูกนี้ทันบอลออกครับ เป็นลูกทุ่มครับ ทางฝั่ง ไฟไลท์ FC ครับ ทุ่มมาเก็บบอลได้อยู่ที่ทางฝั่งคูด้าคืนมาก่อนฮะ อยู่ที่ทางฝั่งคูดอง โยนมาลูกนี้ติดทางฝั่งฟิเล่ ให้มา ลูกนี้ หลบมาได้สวยลูกนี้จะผ่านได้ไหม ยังเข้าทางอยู่ไฟไลท์มาแล้วลูกนี้เลี้ยงมา ให้มาอยู่ที่พ่อโปให้มาที่คูด้าคูด้ายังไงจ่ายมาที่คูนองคูนองบัง ลูกนี้โอ้โหแม่ เป็นลูกทุ่มครับ ลูกนี้ทุ่มมา ลูกนี้มงเก็บบอลได้อยู่ที่ดาเบนให้มาที่ตำรวจโดมตำรวจโดมลูกนี้ลองปั่นลูกนี้ตู้ แม่ โอ้โหลูกนี้บอลกระฉากเอ้ยบอลกระชอกแม่โอ้ แต่เป็นลูกติดเซฟมาทางฝั่งกวินนะ ลูกนี้ทางให้ทางฝั่งคูด้าโยนมาลูกนี้ เบลลี่เก็บบอลได้ พินิกโยนมา ให้ที่ดาบเบน อยู่ที่ทางฝั่งพี่เอกอยู่ที่ตำรวจโดมตำรวจโดมให้มาฝั่งขวาที่คูด้า ลูกนี้คืนมาก่อนนะอยู่ที่ทางฝั่ง ช่างโก้ฮะ ลูกนี้คืนมาให้มาที่ทางฝั่งคูดองให้มาที่พอโปพอโปยังไง อย่างได้ที่ตำรวจโดมตำรวจคืนมาก่อนที่ตำทางทิศดาเบนดาเบนลูกเด็ดยิงลูกนี้แม่ไม่ตรงกรอบโอ้โหแม่ ต้องขอตัดเพื่อนนะยังไงเป็นลูกตั้งเตะทางฝั่งเฟลลี่นะ ลูกนี้เปิดมาเล็บไม่มีใครอยู่ที่ทางฝั่ง ลูกนี้ จ่ายบอลไม่ดีฮะเป็นลูกทุ่มฮะทางฝั่งฟิลลี่ฮะลูกนี้ทุ่มมา เก็บบอลได้คืนมาก่อนฮะจ่ายมาลูกนี้ เอาลูกนี้พลาดยิงลูกนี้ดูโหเบาไปหน่อยอะแม่โอ้โหเป็นทางฝั่งพี่นิกฮะ ยิงลูกนี้เบาเกินไปฮะ แม่เกือบจะเสียประตูฮะ เป็นลูกเตะมุมฮะทางฝั่งฟิลลี่ฮะ โยนมาลูกนี้มงได้ ลูกนี้เก็บบอลมา ลงมาได้สวยเลี้ยงมา ลูกนี้ฟาวล์ซะแล้ว ใจเย็นนะใจเย็น สวัสดีครับครูบอลฮะ มาช้าแต่มานะ เอาครับเป็นลูกฟรีคิกครับทางฝั่งฟิลลี่ครับบอลอยู่ที่ทางฝั่ง PX หรือบุปิ้งฮะ
100
ลูกนี้จะมีลูกศูนย์หรือเปล่าฮะ
เบอร์2กับเบอร์24เอาเบอร์ไหน
ลูกนี้ให้สั้นๆมาสวยพี่ยิงลูกนี้โอ้โหเป็นทางฝั่งแม่ยิงไม่ดีฮะ
เบอร์2กับ 24 เตะเอาทั้งคู่เลยบ่
นะ
เตะเอาทั้งคู่เลยบ่
อันนี้ก็
เตะเอาทั้งคู่เลยบ่
ลูกนี้ให้มา
ใส่เอา
ที่คูด้า
ไม่ถึงว่าเบอร์2กับเบอร์
จ่ายมาก่อนที่เจ้าโดม เจ้าโดมเลี้ยงมาอย่างได้ที่เจ้าเดียเจ้าเดียจ่ายมาเจ้าโดมทำชิงมาลูกนี้จะแหวกเข้าไปในแต่ยังไม่ผ่าน ทางฝั่งฟิลลี่ ลูกนี้จ่ายมา
ผู้ใดไปนอนชุมพวง
อย่างได้อยู่ลูกนี้ไปแล้วลูกนี้เปลี่ยน
พอตัวอยู่ชุมพวงอยู่ชุมพวงเหรอ
หักมาลูกนี้แม่ ลูกนี้ฟาวครับแม่
อ๋อ
ขอโทษด้วยนะครับแม่ระวังกันด้วยนะ
เราไปอยู่เราอยู่พุ่นเหรอ ตัวคือมาถ่ายอยู่นี่เรามาหาอยู่นี่ บ่นอนเนี่ย ตัวคือบ่นอนบ้านเจ้าของ
เอาเป็นลูกฟรีคิกครับ ทางฝั่งฟิลลี่ฮะ ขยับมาอีกนิดนึงฮะ
เบียร์เลยตัวไปนอนเป็นหมู่ โอ้แต่ว่าก็ดี แต่ว่ามันมีแต่ทีมแข็งอยู่ครับเบิ่งแข็งอยู่แต่ละทีม มันว่าเจ็บยังมันบ่ เออ ขนาดตำรวจโก้ยังบ่เตะให้น้องกินเนาะ
เป็นลูกฟรีคิกครับ
นั่นล่ะ ที่จริงบักโก้มันอันนี้มีบักโก้อยู่แล้วบักโก้ไปอะบักโก้บ่ไปเด้
ตรงนี้ชิปมาโอ้โห นิดเดียวครับแม
บักโก้ไปกับอันนี้เด้
่ โอ้โห ดีนะไม่โดนนะ
BON สปอร์ต
ตรงนี้จ่ายมาก่อนที่ดาบเบนนะ
จุดเนาะ
ให้มาสั้นๆทำชิ่งมาสวยอยู่ที่ดาบเบนให้มาฝั่งซ้ายที่ทางฝั่งครูนองครูนองเลี้ยงมาครูนองมาแล้วครูนองหักมาซ้ายลูกนี้ยังได้อยู่วะอยู่ที่ทางฝั่งครูนองกลับมาก่อนที่พอโปพอโปพอโปยังไงลูกนี้ไม่ดีฮะไม่ฟาวจังหวะนี้ยังไงพี่เอพี่ยังไงยิงลูกนี้พี่โก้ลูกนี้สามลูกนี้โก้โหเหลือเชื่อสามลูกนี้โก้ โอ้เหลือจะเชื่อแล้วมา โอ้ ไอ้ยาวมา เซฟได้ไงเนี่ยโอ้โห โอ้โห super save มาทางฝั่ง ช่างโก้อะ
แรงหมดเด้อพ่อ
แม
ลองใส่เว้นไหนวะไหนหน้าวะ
่ วันนี้
เบอร์อิน
ไม่มีชื่อกองหน้าครับลูกจิมไม่ทำงานนะ ลูกนี้หักมาด้วยซ้ายแทนยิงยังไงแทนยังไงยังได้อยู่ลูกนี้จะแหวก เอาลูกนี้ไม่ฟาวเหี่ยวมายังได้อยู่ทางฝั่งคุณน้องคุณน้องคุณน้องเข้าสายลูกนี้โอ้โห โอ้โหยังอยู่ฮะ เป็นลูกเต็มมุมครับโยนมาลูกนี้โอ้โหแม่ ดีเท่าไหร่ฮะ เป็นลูกทุ่มครับทางฝั่งฟิลลี่ครับ ลูกนี้ให้มา เอาลูกนี้เจ้าโดนชกมาไม่ได้ให้มาที่คูดาคูดาจริงเลยโอ้โห มา ซัดเต็มคอลอดแพงบอลแรงเสียบเสามาเป็นทางฝั่งฟอร์ไนเอฟซีออกนำไปแล้วครับ1-0นะแม่ เป็นลูกยิงสุดสวยทางฝั่งคูด้านะแม่ เอาครับมีสกอร์เกิดขึ้นแล้วครับ ลูกนี้จริง แม่ไม่ผ่านมือทางฝั่งช่างโก้ฮะ ลูกนี้จับเตะมาลูกนี้แม่บอลแรงเกินไปฮะ สวัสดีครับช็อกโกแลต ไอช็อกโกแลตว่าไงช็อกโกแลต ลูกนี้เลี้ยงมาก่อนนะทางฝั่งพี่เล็กให้มาที่พี่นิกพี่นิกตอกส้นมาสวยมันจะมายังไงลูกนี้เลี้ยงมายังบังออกเลยครับแม่เป็นลูก เตะมุมครับทางฝั่งฟิลิป โยนมาลูกนี้ ยังได้อยู่ อยู่ที่ทางฝั่งคูด้าคูด้าถอยไปนิดนึงไปทางฝั่งฟิลิปตัดบอลได้ ลูกนี้ให้มา ลูกนี้ทันไหมอยู่ที่ทางฝั่งพินิกเขี่ยออกครับ เป็นลูกทุ่งครับหาฟัง ไปใน FC ฮะ
โอ้ยุงหลายกล้องไม่นิ่งเลย
ไปคืนมาก่อนนะ
ครูบอลสวัสดีครับ
มาเริ่มเกมกันใหม่ฮะวันนี้ทางฝั่ง
ครูบอล
ฮะ
ช่างโก้ฮะ
เวียนเอานี่17 15ตัวสิลงเมียเรียกอยู่เด้ อันนี้เป็นอยู่ตามเพียงหรือเป็นเพียง
ให้มาที่ดาบเบนนะ
มันก็เลยลง
ลูกนี้เลี้ยงมาก่อนที่ เจ้าเดียเจ้าเดียเลี้ยงมาฝั่งซ้ายเจ้าเดียให้มาก่อนที่ฮูด้าฮูด้าเห็นไหมเห็นไหมจ่ายมาที่เจ้าเดียเจ้าเดียเจ้าเดียยิงลูกนี้ดูโคซุปเปอร์เซฟได้เจ้าแทนยิงลูกนี้โอ้โห แม่ยิงลูกนี้ข้ามคานะแม่
เปลี่ยนตัวเป็นประตู เปลี่ยนประตู
โอ้เกือบจะเสียลูกที่สองอะ เอาเปลี่ยนผู้สาประตูครับแม่โอ้บอลลงมาครับตัวจริงอะนี่ฮะโอ้โห เอาแล้วครับ เอาครับบอลที่ทางฝั่งฟิลลี่ครับ โยนมาลูกนี้ เก็บบอลไม่ดีฮะเป็นลูกทุ่มฮะ ทางฝั่งไฟใน FC ครับทุ่มมา อยู่ที่ทางฝั่งคูด้าลูกนี้ อยู่ที่ทางฝั่งฟิลลี่ได้ฟิลลี่อยู่ที่พินิกพินิกลูกนี้ เสียบอลเจ้าแทนเจ้าแทนลูกนี้ยิงก็โอ้โหไหลไปแล้วครับแม่
ว่ามันอาจ
2-0ครับทางฝั่งไฟใน FC ฮะ ลูกยิงด้วยเจ้าแทนนะยิงลูกนี้เสียบบุ้งฮะ ลูกนี้จ่ายมา เอาเข้าทางที่เจ้าโดมเจ้าโดม ให้มาก่อนที่เจ้าเดียเจ้าเดีย เจ้าแหวกเข้าไปใน ยังเบียดยังบังไม่ฟาวด้วยเจ้านี้หลุดมาได้หนึ่งคน ให้มาทางขวาที่พี่นิกพี่นิกยังไงลูกนี้ดีดมาโยนมาลูกนี้ไม่มีใครฮะแม่ เอาครับเป็นทางฝั่ง ไปได้ฮะ อ๋อช่างโก้กำลังฟิตนะแม่วิ่งก่อนฮะ เดี๋ยวให้มาก่อนนะอยู่ทางฝั่งดาวเบนนะ ดาวเบนมอง ยังไม่ให้ฮะคืนมาก่อนนะเดี๋ยวนี้ทางฝั่งคูดอง ให้มาที่คูด้า จ่ายมาที่เจ้าโดมกลับมาที่คูดองคูดองลองยิงดูโอ้โหแม่
ตั้งป้อมก่อนก็ได้พี่
จะลองยิง ถึงสนามดูฮะ
คนละตัวเลย
ครับมาที่ทางฝั่งเฟลี่ฮะ
แทนอะไรถึงไอ้แดน
จ่ายมาที่เจ้าโดมโอ้โหแม่ปั่นได้ลูกนี้โยกมาสวยเจ้าโดมดีมาเอ้าที่เจ้าแทนเจ้าแทนยิงลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ฮะ ยังไม่ได้ฮะ
ตั้งทีเหรอ
15แล้ว
เดี๋ยวไหนเนี่ยตามไปเอาขึ้นเอาไปมาขึ้น
ลูกนี้จ่ายมา
เดี๋ยวตามไปลองให้เดี๋ยว
ลองยิงดูไม่ผ่านดาบเบนนะ จ่ายมาที่ฮูด้า ฮูด้า ให้มาดิเจ้าแทนบังลูกนี้แม่ ลูกนี้ครับไปบังนะ ไม่มีโอกาสยิงฮะ ลูกนี้
ระวังการบาดเจ็บเลยพี่บอลทำเนี่ย
เอาครับเป็นลูกฟรีครับ ลูกนี้โยนมาลูกนี้โชว์มาได้ นี่กระดูกมาเจ้าแทนอยู่ที่เจ้าโดม เจ้าโดมให้มาเดียวเดียวอยู่นี่ยิงไปเลยโอ้โห แม่ โอ้ กวินเซฟเว้ย
เที่ยวตลาดโพไอ้เข้ม
โอ้โหแม่ยังอยู่อะ ลูกนี้จะโกเปิดมาลูกนี้ กระโดดมา ดาเบนยิงลูกนี้โอ้โหยังไงโอ้โห แม่ ยังเซฟไม่ได้อะ โอ้โหลูกนี้บอลมุดเลยฮะ นี่ให้มาก่อนเจ้าโดมให้มาที่กูแทนให้มาลูกนี้เจ้าเดีย ลูกนี้หักคอยิงลูกนี้แม่ ลูกนี้คืนมาก่อนนะ
ฝ่าเหลี่ยมแล้วคุยแอน
จ่ายมาก่อนดาเบนลองยิงดูดูแม่
คุยแอนบ่รอดดอก ฝ่าเหลี่ยมเหรอ
บ่มีดาวเดะ
ฝ่า
แต่ว่าในพยากรณ์อากาศ
คุณได้ฝ่าเหลี่ยมทั้งหมดหันนี่
ลูกนี้เปิดมา เก็บบอลได้ อยู่ที่ทางฝั่งไฟในเอฟซีฮะ คืนมาก่อนนะอยู่ที่ทางฝั่งดาเบนนะ บอลเปิดมา ลูกนี้โมมา ลูกนี้เก็บบอลไม่ดีฮะ
อ้าวลงเม็ดละหนึ่ง
จบครึ่งแรกครับไปทางฝั่ง ไวไลเอฟซีออกนำอยู่2-0ครับพักสักครู่ครับ
กดก่อนบ่พี่โก้ พี่โก้
คู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ
กดก่อนบ่